สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านนะคะพาคุณลูกค้าที่กำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้านนะคะ หน้างานของเราวันนี้อยู่ที่อำเภอสตึกนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์เรามาตรวจหน้างานโครงสร้างนะคะ มาให้กำลังใจทีมงานก่อสร้างนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่าเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านเนี่ยจะดูแลคุณลูกค้าทุกขั้นตอนนะคะ วันนี้มาตรวจในส่วนของงานโครงสร้างนะคะอ่าหน้างานของเราวันนี้นะคะ จะเตรียมเทคานชั้นหนึ่งนะคะ ก็วันนี้มาหา เจ้าของบ้านด้วยแล้วก็มาเยี่ยมชมไซต์งานการก่อสร้างด้วยนะคะ วันนี้หน้างานของเรามี ผู้ดูแลทีมงานช่างของอำเภอนี้ก็คือช่างนิดนะคะ ช่างนิดช่างนิดจะเป็นคนดูแลไซต์งานนี้นะคะ โดยเฉพาะส่วนของงานโครงสร้างนี่สำคัญมากเลย อันนี้เป็นบ้านสองชั้นนะคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอสตึกนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ใครกำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้านแนะนำเลยนะคะ คุณแม่ดาวดูแลทุกขั้นตอนบ้านหลังนี้นะคะ อนุมัติแล้วนะคะ ค่อยลงมือการก่อสร้างไม่ต้องสำรองเงินเลยแม้แต่บาทเดียวก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้นะคะ ติดต่อคุณแม่ดาวได้เลยนะคะ